รถเยอะรถเยอะ นี่งานบุญครับงานบุญ ผมพาเดินชม อู้หินคลุกบ่ สวัสดีไปยังทีมงานทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมก่อน ตั้งขบวนนะ ตอนนี้ตั้งขบวนอยู่ เอ้าเขาเอาหินคลุกมาบ่ นี่ครับ อู้ เอ้า เขาวิ่งหินคลุกกันครับ เอาหินคลุกมาทำบุญกัน ตอนนี้ก็ตั้งขบวนอยู่ครับ ตั้งขบวนอยู่ สายแดนสายแดน ออกจากบ้าน อันนี้ก็มาตั้งขบวนรวมตัวกันอยู่ อันนี้ที่ไหนเนี่ย สาย สวัสดีครับ นี่ สวัสดีครับผม โอ้ มากี่คันนี่
คันเดียวครับ
มาคันเดียวบ่
ครับ เขาไม่อยู่กันแล้ว
ใช่บ่
ครับ เขาไปขับ60 ล้อกันหมดแล้วครับ
บ่ อันนี้เอาอะไรมานี่ เอาหินบ่
หินครับ หินคลุก
เอาเขาเอาหินคลุกมานี่
ครับ
อ๋อ วัดไหนครับนี่
วัดหินลาดครับ
วัดหินลาด
อันนี้เป็นหินลาด
อ๋อ พาเดินชมเดี๋ยวพาเดินชม เอ้า อู้ รถใครหนู โอ้จารย์โอ จารย์โอก็มาแล้วเนี่ย ไอ้ยา จารย์โอ โอ้ เจอกันอีกแล้วโอ
นี่
้
ไม่ได้บอกก็เจอกันอีกนะ
อะไรมานี่ก็เจอไปนู่นก็เจอ โอ้ตายแล้วจารย์ ไหนขอสามชาได้ไหมเนี่ย
เบื่อแล้วหลังหน้า
เปิดบอลเลยได้ไหม เปิดบอลเลยนะ <laughs> อยากฟังเสียงอ่ะ อ้าวทำไมข้างนี้มันเป็นไง ขับสามชาให้ฟังหน่อยดิ <laughs>
เขาเก็บตังค์วะ
ฮะ
เขาเก็บตังค์วะ
ทำบุญ
หาย
ทำบุญทำบุญ เดี๋ยวไปกับจารย์โอหน่อยครับไปคุยกับจารย์โอหน่อย
ตังค์มาทำบุญก่อนเร็วๆ100ที่ไม่มี
ฮะ
เร็วๆเร็วๆเอามา แล้วใครขับรถเองอ่ะ
อะไร
มันดังแค่นิดเดียวเองวะ
มันพังเหรอ ไอ้ทางนี้มันไม่ดังเลยเนาะมันช็อตเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปเอาหินอยู่ไหนนี่
นี่หนองกบเนี่ย
ไปดูหน่อยเว้ยมันสายไฟมันขาดเหรอ
ก็ไม่ได้ขาดเด้
ขาดไหม
ไม่ขาด
ไม่ขาดเหรอ โอ้ยลงจากรถบ้างเถอะมันร้อน
ไม่รถมันเบรกอยู่
อะไรนะ
ไม่มีเบรกมือบนรถไหล
เอ้าทำไมไม่ใส่เกียร์ไว้อ่ะ
เกียร์ลมหมดปลดไงล่ะเจ้านาย
อ๋อ <laughs> ไม่มีต้องทำไงนี่ต้องรอเหยียบเบรกไว้เหรอ
ได้อยู่บนรถอยู่แล้ว
โอ้ไม่ร้อนหรือไงฮะ โอ้อาจารย์โอสู้จริงๆอยู่นู่นก็เจอมาอยู่นี่ก็เจอไหน โอ้ล็อกรถอีก
ไม่ได้ล็อก
โอ้ แล้วออกมาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
ออกจากบ้านตี 5
<laughs> ออกจากบ้านแต่ตี 5เลยนะ มาสุดแล้ววะ
พอดีเลยเถ้าแก่มาเบิกตังค์เลยค่าบุญ100
เบิกตังค์
มีการบอกให้มาเอากับลูกน้องอีกลูกพี่มีแต่ตังค์สดให้ตังค์เงินโอน
ตังโอน ไปแล้ว โอ้ นี่ครับ ก็อยู่งานครับ เดี๋ยวรถไหลโอ้ยางไหม แต่โอ้ยางหมดแล้ว เดี๋ยวบอกให้เถ้าแก่เปลี่ยนยางเลยเด้อ
ใช้ได้ใช้ไปก่อน
<laughs> ใช้ไปก่อน
ตากล้อง
เอา
จ่ายยังจ่ายยัง
ลูกพี่
จ่ายยังตากล้อง
รับโอนไหม
จ่ายยัง
รับโอนไหม
เออโม
มี
โอ้ มารับโอนโอ้มา
เอาโอน
เอาเงินมา
โอนของผมกันแล้ว
โอนมา
กสิกร
โอ้ โอนเลยกสิกร
กับโอนดี
สอง นี่ โอ้
070
เดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็นเน็ตช้า
ไม่ได้เวลาไปเงินไม่ต้อง
เวลาเป็นเงินเป็นทองเรา
ใคร
โอ้ โอ้อะไรเต็มตะกร้าเลยนี่
มาก
มีหมากด้วยบ่
มีมาก
น้องชายอยู่ไหน อยู่ไหน นี่แหละจอดรอมึงนี่แหละ
เฮ้ยพี่บุญไม่ยอมจ่ายเลยเดินถือเลยพี่บุญอ่ะ
นี่แหละ เจ้า ไม่ได้เนี่ยเสีย500ไปเลย มาเร็วมาเร็วพี่รออยู่
กสิกร
ครับเอ้ยมึงพอมาจะบอกมึงจะบอกมา อยากให้พี่แท้ตำแหน่งไปไหมล่ะ
ไปไหน
ทำไมต้องโม่ล่ะ
เดี๋ยวพี่
เร็วรออยู่ ครับผม200
200
ครับสาธุ
สาธุ ยกมือขึ้นหัว
นู่น
ฮะ
น้ำอยู่ในรถพี่บุญอ่ะ
น้ำอะไรพี่
ทุกอย่าง
โอ้มีทุกอย่างเลยบ่
น้ำหวานมีทุกอย่าง
เบียร์ก็มี
โอเค
อันนี้ก็คือเราไปซื้อเพิ่ม
รวมชายไหมล่ะ
เออได้พี่ปะ
กระเป๋าละกระเป๋า500นะ500อ่ะกระเป๋า500อ่ะไปเลยตาเดียวกันเนี่ยตาเดียวกัน
มา เดี๋ยวก่อน
เอาไอ้สุด
ดูก่อนนะ
โอ้ย
ฮะ
100
อะไร100
ทำบุญไปแล้วไม่มีตังค์
มีเงินตัว
เดี๋ยว
โอนมาโอนก็ได้นะ เดี๋ยวเหลือตังค์เอาตังค์มาใช้หนี้ตาลนั่นน่ะ
เดี๋ยวไปด้วย โอ้ใครนี่
โอ้
ช่องไหนนี่
ดินด่วน
พี่พุทธทำไมหวอมัน มันดังข้างใหญ่เหรอ
สายลุงหรือเปล่าขึ้นไปดูอ่ะ
ไม่มันหมุนแบบไม่เต็มที่อ่ะ
เหรอ แบตหมดหรือเปล่า
เอ๊ะแบตหมดอะไร
แบตหมดด้วยเหรอ
เขาไม่เปิดลากยาวไงพวกนี้
ใช่เหรอ
ใช่
มันต้องวู้ วู้วู้
ถ้าลากยาวมันจะ ยังไม่ไปกัน
เออแล้วเขาออกตอนไหนนี่
ออกอะไร
ออกเนี่ย
ขยับมาไหน
อย่าไปเหรอ
จับอีกจับ ไป
ฮะ
ไป โอ้ อ่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ